โรงเรียนอินทรัมพรรย์อนุสรณ์ได้ดำเนินการตามมาตรการเปิดเรียน ออนไซต์ปลอดภัย อยู่ได้กับโควิด-19 รองรับการเปิดภาคเรียนปีการศึกษา 2565 โดยมีแนวทางการเฝ้าระวังในการเตรียมความพร้อมด้วยหลักการ ตัดความเสี่ยง สร้างภูมิคุ้มกัน ด้วย 3T 1V T ไทย Stop COVID Plus โรงเรียนอินทรัมพรรย์อนุสรณ์ผ่านมาตรฐานการประเมินตนเอง เตรียมความพร้อมก่อนเปิดเรียน T ไทย Save ไทย นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ประเมินความเสี่ยงตนเองเป็นประจำ T Test มีการตรวจคัดกรองเฝ้าระวังอย่างเหมาะสม เช่น ATK เมื่อมีความเสี่ยงหรือมีอาการ V วัคซีน มีการส่งเสริมให้ครู บุคลากร ผู้ปกครอง และเด็กอายุ 5-12 ปี ได้รับวัคซีนโควิด-19 ตามเกณฑ์ โรงเรียนอินทรัมพรรย์อนุสรณ์มีมาตรการสร้างความปลอดภัย ป้องกันโควิด-19 ในสถานศึกษา 6 มาตรการหลัก 6 มาตรการเสริม 7 มาตรการเข้ม มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และภาคี 4 ฝ่าย มีการประชุมผู้ปกครองเพื่อสร้างความเข้าใจในการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน รวมถึงการทำบันทึกข้อตกลงร่วมกัน MOU การเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียนปีการศึกษา 2565 ของโรงเรียนอินทรัมพรรย์อนุสรณ์ การเดินทางมาโรงเรียนของนักเรียนขณะเข้ามาในโรงเรียน กรณีที่ผู้ปกครองมาส่งนักเรียนโดยรถยนต์ส่วนบุคคล ทางโรงเรียนไม่อนุญาตให้ผู้ปกครองนำรถยนต์ส่วนบุคคลเข้ามาส่งนักเรียนภายในโรงเรียน นักเรียนต้องลงจากรถยนต์ที่จุดส่งนักเรียนบริเวณหน้าประตูโรงเรียน โดยมีครูเวรประจำวันยืนรอรับนักเรียน จากนั้นนักเรียนเดินตามเส้นทางที่ทางโรงเรียนได้กำหนดไว้ ตรวจวัดอุณหภูมิ ในกรณีที่นักเรียนมีอุณหภูมิเกิน 37.5 องศาเซลเซียส จะต้องแยกตัวไปที่จุดสังเกตอาการ กรณีที่ผู้ปกครองมาส่งนักเรียนโดยรถจักรยานยนต์ หรือนักเรียนนั่งรถจักรยานยนต์รับจ้างมาโรงเรียน ผู้ปกครองหรือผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง ต้องมาส่งนักเรียนที่บริเวณจุดส่งนักเรียน ผู้ปกครองและผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง ต้องติดบัตรที่ทางโรงเรียนออกให้ทุกครั้งที่มาส่งนักเรียน นักเรียนตรวจวัดอุณหภูมิ ล้างมือให้สะอาด เดินผ่านถาดที่มีน้ำยาฆ่าเชื้อ จากนั้นนักเรียนเดินเข้าโซน 3 โซนปลอดภัย ภายในบริเวณโซนปลอดภัย มีคุณครูคอยดูแลความเรียบร้อยของนักเรียน ในการเดินเข้าห้องเรียน ทางโรงเรียนอินทรัมพรรย์อนุสรณ์ได้มีการกำหนดจุดขึ้นบันไดของนักเรียนแต่ละระดับชั้นอย่างชัดเจน โดยคุณครูประจำชั้นจะเป็นผู้นำนักเรียนเดินเข้าห้องเรียน นักเรียนเดินรักษาระยะห่าง ก่อนเข้าห้องเรียน นักเรียนต้องล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ทุกครั้ง และนักเรียนต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกคนตลอดเวลา นักเรียนดำเนินกิจกรรมเคารพธงชาติ สวดมนต์ ภายในห้องเรียนของตนเอง นักเรียนทำความสะอาดโต๊ะเรียนของตนเองก่อนเรียนทุกครั้ง การจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน ครูผู้สอนต้องสวมถุงมือ หน้ากากอนามัย จัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยคำนึงถึงการรักษาระยะห่าง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้นอกห้องเรียน โดยจัดแบบ small bubble นักเรียนต้องล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ทุกครั้งก่อนเรียน จัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยคำนึงถึงการรักษาระยะห่าง การรับประทานอาหารกลางวันของนักเรียน โรงเรียนอินทรัมพรรย์อนุสรณ์จัดทำอาหารที่สด สะอาด ปรุงสุกใหม่ ตามสุขอนามัยและหลักโภชนาการ ก่อนนักเรียนจะรับถาดอาหาร นักเรียนต้องทำความสะอาดมือด้วยแอลกอฮอล์ทุกครั้ง เข้าแถวรับอาหารโดยรักษาระยะห่าง นักเรียนนำช้อนส้อม แก้วน้ำ ของใช้ส่วนตัวมาเองจากที่บ้าน นักเรียนเดินไปรับประทานอาหารที่บริเวณโรงอาหารที่ทางโรงเรียนจัดให้ การแปรงฟันหลังรับประทานอาหาร ในช่วงแรกของการเปิดภาคเรียน นักเรียนแปรงฟันแบบแห้ง ภายในห้องเรียนของตนเอง นักเรียนนำอุปกรณ์แปรงฟันมาเอง เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโคโรนาไวรัส 2019 เมื่อนักเรียนแปรงฟันเสร็จ นักเรียนเทน้ำบ้วนปากลงในแก้วใบที่1และใช้น้ำที่เหลือจากแก้วใบที่2ล้างแปรงสีฟันให้สะอาด จากนั้นใช้ผ้าเช็ดหน้าเช็ดปากให้เรียบร้อย เก็บอุปกรณ์แปรงฟันและเทน้ำล้างปากลงในถัง และนำน้ำที่ใช้แล้วในถังไปเทในท่อน้ำทิ้งของโรงเรียน การตรวจวัดอุณหภูมิของนักเรียนก่อนเข้าเรียนในช่วงบ่าย นักเรียนตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายของตนเองเป็นเวลา1 นาที จากนั้นดูผลตรวจอุณหภูมิร่างกายของตนเอง เมื่อใช้ที่วัดอุณหภูมิเสร็จแล้ว ต้องทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์ทุกครั้งหลังใช้งาน เมื่อพบอาการในระหว่างวัน ครูประจำชั้นนำนักเรียนที่มีอาการไปยังห้อง School Isolation เพื่อตรวจ ATK เมื่อตรวจ ATK แล้วพบว่าผลเป็นบวก ครูประจำชั้นติดต่อโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา นวมินทราชินีบ้านคลองบางปิ้ง และผู้ปกครองทันที ส่วนนักเรียนกลุ่มเสี่ยง ต้องแยกตัวไปเรียนที่ห้องเรียน School Isolation ครูประจำชั้นทำความสะอาดและพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อเป็นเวลา 2 ชั่วโมง บริเวณภายในและภายนอกห้องเรียนของนักเรียนที่มีผลการตรวจเชื้อ ATK เป็นบวก การใช้ห้องน้ำ ครูประจำชั้นนำนักเรียนมาเข้าห้องน้ำโดยเดินเป็นแถวรักษาระยะห่าง ครูประจำชั้นคอยควบคุมดูแลความเรียบร้อยของนักเรียน หลังจากที่นักเรียนใช้ห้องน้ำเสร็จ แม่บ้านจะทำความสะอาดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อบริเวณห้องน้ำทุกครั้ง การเดินทางกลับบ้านของนักเรียน กรณีที่ผู้ปกครองนำรถยนต์ส่วนบุคคลมารับนักเรียน นักเรียนเดินไปขึ้นรถยนต์ส่วนบุคคลของผู้ปกครองที่จุดรับนักเรียนบริเวณหน้าประตูโรงเรียน กรณีที่นักเรียนเดินทางกลับบ้านโดยรถจักรยานยนต์หรือรถจักรยานยนต์รับจ้าง นักเรียนขึ้นรถจักรยานยนต์ที่บริเวณหน้าประตู โดยรถจักรยานยนต์จะขับขี่แบบวนรถเข้าและออกทันทีในกรณีที่รถจักรยานยนต์รับจ้างมารับนักเรียน จะต้องติดบัตรสีเขียวที่ทางโรงเรียนออกให้ทุกครั้งสภาพแวดล้อมโรงเรียน บริเวณโรงเรียนต้องสะอาด เรียบร้อย ปลอดภัย ภายในห้องเรียนต้องจัดโต๊ะหรือกำหนดจุดนั่งให้ห่างกันอย่างน้อย 1 เมตร และมีแอลกอฮอล์ล้างมือที่หน้าประตูห้องเรียนห้องสมุด มีการจำกัดการเข้าใช้ห้องสมุด และมีป้ายที่เป็นข้อความมาตรการป้องกันโรคโควิด-19 ที่ชัดเจนโรงอาหาร มีการจัดทำฉากกั้น เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ขณะรับประทานอาหาร โรงอาหารระดับชั้นประถมวัย มีการจัดโต๊ะนั่งให้ห่างกันอย่างน้อย 1 เมตร ห้องประชุม มีการจัดที่นั่งเก้าอี้ประชุมให้ห่างกันอย่างน้อย 1 เมตร สนามเด็กเล่นระดับปฐมวัย มีป้ายข้อความที่เป็นแนวทางปฏิบัติในการใช้สนามเด็กเล่นตามมาตรการการป้องกันโรคโควิด-19 โรงเรียนอินทรัมพรรย์อนุสรณ์มีความพร้อมในการเปิดเรียนแบบออนไซต์ โดยปฏิบัติตามมาตรการ Sandbox Safety Zone in School เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้เป็นคนดี เก่ง มีความสุข ปลอดภัย ห่างไกลจากโควิด-19 ภายใต้แนวความคิดที่ว่า ลูกคุณคือลูกเรา รักลูกคุณดั่งลูกเรา